RXZ นะครับผม เอกสารชุดโอนครบเครื่องดีนะครับผม รถอยู่บ่อวินชลบุรีนะครับผม ชุดสีสวยๆเลยนะ ป้ายทะเบียนมีนะครับ ไม่ได้ติด โครงก็สวยครับ สีโครงสวยๆเลยนะครับผม ลองสตาร์ทดู ไฟแบตเตอรี่ไม่มีนะ สวยนะสี เครื่องเงียบนะครับผม วัดรอบใช้ได้นะ เครื่องเงียบเลย รถอยู่บ่อวินชลบุรีนะครับผม หน้ากากไม่มีนะ นี่ล้อ RCB ขอบใหญ่นะ สวยเลยเครื่องเงียบเลย ชุดสีครับผม พื้นออฟรันใช้ได้นะครับผม โอเคนะ